สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้พบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราจะเรียนเรื่องประวัติส่วนตัวค่ะ ไปกันเลย นักเรียนนะคะสามารถสืบค้นประวัติความเป็นมาของตัวเองได้ จากการสอบถามบุคคลในครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา หรือการศึกษาจากเอกสารราชการ หรือการดูจากภาพถ่ายนะคะ ก็ทำให้เราทราบข้อมูลและประวัติความเป็นมาของตัวเองได้เช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างประวัติส่วนตัวของคุณครูเองนะคะ คุณครูชื่อ นางสาวสุรภีผลอิน ชื่อเล่นชื่อ นก เกิดวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2522 ปัจจุบันนี้อายุ 42 ปีค่ะ ที่อยู่ของคุณครู คือ ซอยพุทธบูชา 36 แขวงบางมด เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร เอ แล้วยังมีข้อมูลอะไรอีกนะ เด็กๆล่ะคะ ทราบข้อมูลที่เป็นประวัติของตนเองหรือเปล่า
สวัสดีค่ะน้องๆ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องที่ใกล้ตัวของเราอย่างมาก เป็นเรื่องที่น้องๆทุกคนจะต้องทราบนะคะ เรื่องนั้นก็คือ ประวัติส่วนตัวของเรานั่นเอง น้องๆทราบประวัติตนเองกันบ้างหรือยังคะ ว่าตนเองมีคุณพ่อ คุณแม่ ปู่ ย่า ตา ยาย เป็นใคร มีพี่น้องกี่คน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ และเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทราบ เรามาดูกันสิว่า ประวัติส่วนตัวของเราที่จำเป็นต้องทราบมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ ประวัติส่วนตัวของเราที่จะต้องทราบนั้นคือ วันเดือนปีเกิด อายุ ที่อยู่ และข้อมูลครอบครัวของเรา ส่วนข้อมูลอื่น ๆ ที่ไม่ได้กล่าวถึงก็สำคัญค่ะ เช่น ญาติพี่น้อง ระดับการศึกษา อาชีพของบุคคลในครอบครัว เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรรู้ไว้นะคะ มันก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นประวัติของเรามากมายเลยค่ะน้องๆ
ครูขอเริ่มจากพลอยก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครูและเพื่อนๆทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงพลอยเก่งการเรียนค่ะ เกิดวันที่ 28 กรกฎาคม 2547 อายุ 7 ขวบค่ะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ บ้านของหนูอยู่ใกล้ๆกับสถานีอนามัย บ้านของหนูมี 5 คนค่ะ หนูอยู่กับคุณพ่อ คุณแม่ คุณตา และคุณยายค่ะ หนูรักทุกคนเลยค่ะ หนูชอบกินผลไม้ทุกชนิด แต่ไม่ชอบหนอนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อพัฒน์สารติธรรมครับ เกิดวันที่ 21 เมษายน 2547 ผมอายุ 7 ขวบแล้วครับ ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครับ บ้านของผมอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเลยครับ คุณพ่อของผมเป็นตำรวจ ส่วนคุณแม่เป็นพยาบาลครับ คุณพ่อคุณแม่ผมใจดีมากๆเลย และผมก็ชอบมาโรงเรียน มาเล่นเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆครับ ผมชอบกินไอศกรีมที่สุดเลยครับ
เก่งมากค่ะพัด นักเรียนทุกคนเก่งมากเลยค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราดูตัวอย่างการแนะนำตัวของพลอยและพัดกันไปแล้ว คราวนี้ก็ถึงตานักเรียนแล้วนะคะ ลองมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักกันหน่อยค่ะ ประวัติของฉัน ข้อมูลที่เราจะต้องบอกนะคะ ได้แก่ชื่อและนามสกุลของเราค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรกันบ้างเอ่ยวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ อายุในปัจจุบันค่ะ จำนวนสมาชิกในบ้านอย่าลืมนับตัวของเราด้วยนะคะ ที่อยู่ปัจจุบันค่ะ บ้านของเราตั้งอยู่ที่ไหนนั่นเอง และอย่างสุดท้ายก็คือ กิจกรรมที่เราชอบทำค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้รู้จักข้อมูลของเพื่อนๆกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ประวัติส่วนตัวเป็นข้อมูลสำคัญ นอกจากนั้นยังเป็นข้อมูลในการเรียนรู้ เข้าใจผู้อื่น ทำให้เรารู้จักซึ่งกันและกันนะคะ เช่นถ้าเรามีกิจกรรมที่สนใจเหมือนกับเพื่อน เราก็จะได้ร่วมกันทำกิจกรรมนั้นค่ะ และถ้าเรารู้ว่าเพื่อนของเราไม่ชอบอะไร เราก็จะได้หลีกเลี่ยงไม่ทำสิ่งนั้นนะคะ